สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานและกับพ่อแม่พี่น้องชาวลาวทุกผู้ทุกคนจ้าคลิปนี้กีมารับฟังพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ 28 พฤษภาคม 65 พร้อมเช็คเรดาร์ตรวจฝนให้เนาะว่าฝนอยู่ไสแน่ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับภาคอีสานมื้อนี้สิมีเมฆเป็นส่วนมากสิมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสจ้าสำหรับเรดาร์ตรวจฝนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองดอนตาลจังหวัดมุกดาหารชานุมานเมืองปทุมราชวงศาหัวตะพานลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองปาติวคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยคอวังจังหวัดยโสธรราศีสลายศิลาราชจังหวัดศรีสะเกษรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์จ้าในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตสปป.ลาวและกับประเทศกัมพูชากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตสปป.ลาวจ้าส่วนกลุ่มฝนหนักนี่ตรวจบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะจากกันกานอกเรื่องจักหน่อยหยิบข่าวสารเรื่องฝีดาษวานรมาฝากพี่ๆน้องๆเด้อว่ามันบ่มีมาจากลิงอย่างเดียวมันมีหลายสัตว์นะที่สามารถที่จะเป็นพาหะได้ ยกตัวอย่างเช่นกระต่ายกระรอกหนูและกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเด้อพี่น้องเด้อไผที่เลี้ยงสัตว์เหล่านี้อยู่ก็ให้ระมัดระวังสังเกตเจ้าของสำหรับคลิปนี้กีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย